คิมเบอร์ลี่ ใหม่ปุ๊กลุกนำทีมละคร rerun เสิร์ฟความสนุก ยังคง rerun แบบยาวๆสำหรับผลงานละครเย็นและละครหลังข่าว ที่ล่าสุด 3 ช่องยักษ์ใหญ่ ตัดสินใจนำผลงานที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้วมาลงจอ มีเรื่องไหนบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มจากวิกหมอชิตกับละครดราม่าสยองขวัญ นางชฎา จากบทประพันธ์ของภาคินัย ผลงานที่สร้างความประทับใจ พร้อมกวาดเรตติ้ง 2 หลักมาแล้ว นำแสดงโดยใหม่ดาวิกาและกันกันตะถาวร ด้านวิก3หมอหลวง การพบกันของพระเอกหน้าหล่อ มาริโอเมาเลอร์ และนางเอกสาวสวยคิมเบอร์ลี่ ที่กลับมาลงจออีกครั้ง และยังคงโดนใจคนดูต่อเนื่อง ปิดท้ายทางช่องวัน 31 ที่ส่ง VIP รักซ่อนชู้กลับมามอบความแซ่บกับป้องณวัฒน์ประกบคู่ปุ๊กลุกฝนทิพย์รวมด้วยเพิร์ธวีรินสรา 3 เรื่อง 3 รสกลับมามอบความสนุก แล้วคุณล่ะคะชอบเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ